สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Pathum Journey มันส์ดีเที่ยวปทุม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับด้านหลังของโซนะครับก็คือตึกลูกเต๋านะครับผมที่นี่มีสิ่งน่าสนใจอะไรบ้าง และน่าติดตามขนาดไหนตามเข้ามาชมกันเลยครับ นอกจากพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ หรือตึกลูกเต๋ายังมีแหล่งการเรียนรู้อีกสามพิพิธภัณฑ์ ได้แก่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ และพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าครับ โดยที่นี่มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่เลยทีเดียวนะครับ โดยเรียกรวมๆพิพิธภัณฑ์ทั้งสี่พิพิธภัณฑ์นี้ว่าเทคโนธานีนั่นเองครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเดินทางมาง่ายนิดเดียวครับ โดยเริ่มต้นจากถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันออก ถนนหมายเลขเก้า ออกช่องทางบางปะอิน จะผ่านด่านเก็บเงิน ด่านธัญบุรี พอออกจากด่านธัญบุรีแล้ว ให้เลือกช่องทางนครนายก ในการออกจากถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันออก เข้าสู่ถนนรังสิตนครนายก ขับตรงมาประมาณ สี่ร้อย เมตร จะมีสะพานข้ามคลองห้า ให้ข้ามสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลียบคลองห้า อีก สี่ กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าเทคโนธานี ตรงไปถึงวงเวียนเลี้ยวซ้าย ก็จะเห็นองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเลยครับ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ซึ่งมีฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นองค์กรที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อมีหน้าที่รับผิดชอบในการพัฒนาและจัดการพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ครับ และในวันนี้นะครับเราไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เราจะมาดูกันว่าที่ตึกลูกเต๋าเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมและวันนี้เรามีวิทยากรมาแนะนำเราด้วยครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ ก็พี่ชื่อพี่นุ่นนะคะ นางสาวปวิตาลิขิตเดชาโรจน์ค่ะ เป็นนักวิชาการขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ
ส่วนตัวแล้วเนี่ยโซชอบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากๆเลย
อ๋อ
อยากจะรบกวนพี่นุ่นช่วยพาไปชมด้านในได้ไหมครับผม
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันข้างในเลยดีกว่า ไป
ตรงนี้จะเป็นส่วนของชั้นหนึ่งค่ะ
ครับผม
พี่นุ่นจะพาน้องโซมารู้จักตรงนี้เลย ตรงนี้เราเรียกว่าใต้ลูกโลกค่ะ มันจะเป็นเหมือนจุดที่เป็นจุดนัดพบของคุณครูเด็กๆพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ เนื่องจากว่าในตึกของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่นิทรรศการให้ชมอย่างเดียวเนาะ เราจะมองทางซ้ายทางขวาจะเห็นสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็นิทรรศการต่างๆค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
ถูกต้อง
ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะขอพาน้องโซหันหลังนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปพร้อมกับเด็กๆเลยอ่าเราจะไปเที่ยวชั้นสองกัน
โอเคครับผม ตามกันเลยครับ
โอเคค่ะทางชั้นสองอยู่ทางด้านขวานี้แล
ค้รับ
ว ชั้นนี้จะพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์อ่าที่เราเห็นข้างหน้าตรงนี้เลยค่ะ น้องโซรู้จักคุณป้าคนนี้ไหมเอ่ย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ่าเคยได้ยินชื่อคุณป้าลูซี่ไหมคะ
อ่าเคยได้ยินผ่านๆครับ
อ่าป้าลูซี่เนี่ยคือฟอสซิลของบรรพบุรุษของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดอ่าใช่ค่ะ
ที่สุด โอ้ชั้นสามดูอลังการมากๆ
อ่าชั้นสามเนี่ยเป็นชั้นที่เด็กชอบมาก เพราะว่ามีของเล่นเยอะมาก
อ๋อชอบของเล่นเยอะ
ใช่ค่ะ
ครับ
มีของเล่นเยอะมาก เสียงปงเป้งปงเป้งตลอดเวลาใช
ปงเป้งเต็มไปหมดเลยเป็นการให้น้องๆได้ทดลองแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยครับ
่ ใช่ค่ะเพราะว่าการเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ย ถ้านั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องเฉยๆ บางทีมันจินตนาการไม่ออกอ่ะ
ไม่เห็นภาพ ครับไม่ได้ลอง
แต่ถ้าเราเรียนรู้ผ่านการทดลองเล่นด้วยตัวเองอ่าเราก็จะสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นความรู้สึกเวลาแผ่นดินไหวค่ะ จำลองไว้ให้เด็กๆได้เรียนรู้
อันนี้คือคือจริงๆจะจะไหวหนักกว่านี้ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นการไหวที่ระดับที่ไม่รุนแรงมาก
อันนี้ขนาดไม่รุนแรงนะพิธีกรสั่นหน้าสั่นกันหมด
นี่ขนาดไม่รุนแรงมากใช่ใช่แก้มพิธีกรก็คือสั่นเลย
กี่ลิตรครับ
อันนี้ประมาณสามจุดกว่าค่ะอ่าอันนี้ห้าอืม
อ๋อ ห้านี้ก็เอาแรงตกใจอยู่นะครับถ้านั่งนั่งอยู่แล้วก็มีอะไรสั่นแบบนี้
แรงอยู่ ใช่ตกใจ ใช่ค่ะ ก็คือตรงส่วนเนี้ยค่ะ เราเรียกกันว่าอุโมงค์พลังงานอ่ะเล่าต่อในส่วนนี้ก็คือเราก็จะพูดถึงเรื่องพลังงานอย่างเมื่อกี้ที่แผ่นดินไหวเนี่ยเราพูดถึงเรื่องพลังงานใต้พื้นพิภพ
ฮะ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เราพูดถึงพลังงานชีวมวลอ่านะคะเดินไปเรื่อยๆค่ะ
อื ม
พูดถึงเทคโนโลยีตัวใหม่เช่น ตัวพลังงานไฮโดรเจนเคยได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินไว้เติมรถยนต์ฮะ
อ่าเติมในรถยนต์เนาะหรือว่า
ครับผม
กังด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีกังหันลมเห็นไหมคะพลังงานลมอ่าเนาะก็น้องๆสามารถเล่นแล้วก็เรียนรู้ได้
ครับ ซึ่งดีมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้โซเห็นในหนังวิทยาศาสตร์เยอะมากเลยมันคืออะไรครับ
ใช่ไหมคะเจ้าสิ่งนี้คือพลาสมาบอลค่ะ
ครับ
หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือลูกบอลพลาสมา
อืม ลูกบอลพลาสมาก็คือพลาสมาตรงศัพท์เลย
ใช่แล้ว เขาบอกว่าเจ้าพลาสมาบอลเนี้ยค่ะ มันจำลองให้เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอันหนึ่ง
ครับ
ที่เราทุกคนต้องรู้จักกันดี
ก็คือ
อ่าอะไรเอ่ยลองเดา
ฟ้าผ่า
ใช่ถูกต้องเก่งมากเลยนะคะ
ครับผม โอ้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าโซอะมีสิ่งที่อยากจะดูเยอะกว่านี้อีก อยากให้พี่นุ่นพาไป
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้นสี่กันเนาะ
ไปกันเล
เออไปทางนู้นเลยค่ะ
ย ครับผม
อันนี้ก็คือส่วนของชั้นสี่ค่ะชั้นสี่เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับประเทศไทย
ครับ ครับ อ่า
อ่าเราจะเห็นว่าในชั้นสี่เนี่ยค่ะ เราจะรวบรวมเรื่องเกี่ยวกับภูมิอากาศ ภูมิประเทศเนาะ
ครับ
เรื่องของลักษณะของสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งมันสอดคล้องกับภูมิอากาศ แล้วก็ภูมิประเทศของไทยเรา
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างโซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือนิทรรศการเกษตรแห่งความสุขอ่าทำไมนิทรรศ
อ่าผมผมก็ชอบนะ พืชผลผักอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีความสุขเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ที่นิทรรศการเกษตรมาอยู่ในชั้นนี้เพราะว่าเกษตรเป็นอาชีพดั้งเดิมของคนไทย เบื่อชั้นสี่หรือยังคะ
อยากไปชั้นห้าแล้วครับผม
อ๋องั้นไปชั้นห้ากันดีกว่าอ่า
ไปกันเลยครับ
โอเคเลย
โอ้นี่คือหุ่นยนต์ เอ ไอ
ใช่ค่ะอ่าตอนนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นห้าแล้วนะคะชั้นห้าเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเรา
ครับผม ชั้นห้าแล้วอ่า ครับชีวิตประจำวัน
อืม ถูกต้อง
ครับผม
จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะ ชีวิตเราเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ ไอ ใช่ไหม เกี่ยวกับเรื่องกับน้องหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
พี่นุ่นก็เลยพาน้องโซมารู้จักหุ่นยนต์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพี่นุ่นทุกวันเลย
อ๋อ คือพบเจอทุกวันเลย
อ่า เจอกันทุกวันเลยรักกันมากนะคะน้องชื่อว่าโลโบเทสเปียน
โอเคครับผมครับ โรโบเทสเปียนก็คือ
อ่า หุ่นยนต์ที่มีลักษณะเหมือนกับมนุษย์อ่าก็คือสามารถโต้ตอบสื่อสารด้วยภาษาของเรา
หุ่นยนต์ มนุษย์ ฮะ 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 ฮะ
แสดงสีหน้าท่าทางเหมือนกับมนุษย์เลยค่ะ
ครับ ฮะ
ชวนน้องร้องเพลงให้ฟังสักหน่อย
ฮะโอ้โห
เสียงแบบโซปราโนมาเลยทีเดียว <laughs> ได้
ให้ทักว่าสวัสดี
อ่า
อ่าสวัสด
เห็นไหม หรือว่าจะให้
ีครับ บ๊ายบาย
อ่า bye bye ก็ได้
โอเค
ทำเสียงไก่ ทำเสียงไก่ อ่า เห็นไหมคะ
<laughs> ครับ
น้องเก่งมาก
เก่งมาก
เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอ่า
อืม
ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็ถูกรวบรวมเอาไว้ในชั้น ห้า เหมือนกัน
โอเคครับผม
อืม เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆด้วยกันเนาะแล้วก็ค่อยไปที่ชั้นหกอ่า
อา ครับผม ชั้นหกเป็นชั้นสุดท้าย
เป็นชั้นสุดท้ายของเราถูกต้องค่ะ
ครับผม
เราไปทางนู้นเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นหกแล้วอ่า
โอ้เป็นชั้นสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ สังเกตไหมคะว่าชั้นนี้มันมีความแตกต่างจากชั้นอื่นเล็กน้อย
ใช่ ดูแบบว่าอยู่แบบอีกที่หนึ่งไปเลยอะ เหมือนหลุดหลุดออกจากวิทยาศาสตร์ไปเลย
ใช่ เหมือนเป็น ใช่แต่ว่าจริงๆ เราไม่ได้หลุดออกจากวิทยาศาสตร์เลยนะคะ
อา
ในชั้น หก ของเราเนี่ยเราพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีภูมิปัญญา
อา
เพราะฉะนั้นนะคะในชั้น หก เนี้ยเราก็เลยรวบรวมเอาเทคโนโลยีที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยมาไว้ในชั้นนี้ เราก็จะเห็นทั้งเรื่องของเทคโนโลยีการหล่อใช่ไหมคะ งานแกะสลักสิ่งทอผ้าไหม รวมถึงจำลองให้เห็นเรื่องของวิถีชีวิตของคนไทย
พอได้ยินแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลย อ๋อ มาที่นี่เนี่ยน้องโซยังไม่ได้ทำกิจกรรมเลย
นั่นสิ
ใช่ พี่นุ่นว่าเรามาลองทำงานประดิษฐ์น่ารักน่ารักสักอย่างหนึ่งกลับไปดีไหมคะอ่า
ครับผม ดีครับผม
วันนี้เรามีของเล่นภูมิปัญญาเออเรามาลองนั่งทำของเล่นกันดีกว่าอ่า
อาสาธิตภูมิปัญญาไทย
ใช่ค่ะวันนี้กิจกรรมเราคือ
อา โอเคครับ
ลูกผึ่งดึงมือ
เป็นของเล่น
ใช่ เป็นของเล่น
คืออยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าที่เนี่ยสนุกมากจริงๆ แล้วก็ได้ความรู้กลับไปเยอะมากๆ พี่นุ่นครับสำหรับคนที่อยากเข้ามาชมที่เนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าเป็นกรุ๊ปโรงเรียนแนะนำว่าให้จองมาก่อนนะคะ การจองก็ง่ายมากเลยค่ะ เรามีเว็บไซต์ของทางอพวชนะคะเอ็น
ครับ
เอส เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าจะจองมาทางช่องแชทของ Facebook ของอพวช
อืม
ก็ได้เหมือนกันใช่ใช่ค่ะ
เป็นแฟนเพจ ครับ
เป็นแฟนเพจเนาะ ส่วนถ้าเป็นครอบครัวนะคะ อันนี้ไม่ต้องจองเข้ามาก็ได้ค่ะ สามารถ walk in มาหาเราได้เลยค่ะอ่า
อา
ก็ในส่วนของการเปิดปิดพิพิธภัณฑ์เนาะนะคะ ก็ที่นี่นะคะ เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาเนี่ย เราจะเปิดให้บริการถึง สิบห้า นาฬิกานะคะสำหรับน้องๆนักเรียน แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ครับ
ก็ใจดีเป็นพิเศษค่ะ ก็เป็น เก้าโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นนะจะได้เที่ยวกันให้ฉ่ำเลย
อื้อฮือ เรียกได้ว่าได้ความรู้ อืม เก็บความรู้ไปกันให้แบบเต็มเลยครับ
ต้อง ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของอัตราค่าบริการนะคะ ที่นี่ก็ใจดีมากเหมือนกัน อา ใจดียังไงนะคะ หนึ่งเลยก็คือน้อง ๆ นักเรียนนักศึกษานะคะ ไม่เสียค่าบริการค่ะ
อา
จะเสียค่าบริการเฉพาะผู้ใหญ่เหมาเลย หนึ่งร้อย บาท เที่ยวได้ สามพิพิธภัณฑ์นะคะ
อืม
สำหรับท่านไหนที่สนใจเที่ยวพิพิธภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า
ครับ
ก็มีค่าบริการ สองร้อย บาทนะคะ รับประกันว่าสนุกแล้วก็ได้ความรู้แน่นอนผู้สูงอายุที่อายุ
อืม
หกสิบ ปีขึ้นไปก็ไม่คิดค่าบริการด้วย
อาเรียกได้ว่ามาเข้าชม
ถูกต้องใช่
กันได้ฟรีๆเลย เป็นกันบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้โซได้ทั้งความรู้แล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับโซและพี่นุ่นและรายการ Pathum Journey มันส์ดีเที่ยวปทุมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ